สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องนะครับ วันนี้พ่อเฮงกะ นะครับมาพบพ่อพี่น้องทางช่องข่าวไทบ้านนะครับเพื่อจะมาอัปโหลด คลิปแนวทางโชคลาภนะครับ ลงทาง ช่องข่าวไทบ้านนะครับโดยจะ มีแนวทางมานำเสนอนะครับให้กับพี่น้องท่านผู้ชม ได้เห็นได้ชมกันนะครับ แนวทางโชคลาภในมื้อนี้นะครับพ่อเฮงคิดว่าน่าจะ พี่น้อง เอฟ ซี นะครับน่าจะได้เบิ่งได้เห็นแนวทาง โชคลาภโค้งสุดท้ายของพ่อสนธยานะครับ พ่อสนธยาเพิ่นกะ ให้แนวทางมานะครับเพิ่นให้แนวทางมานี่ คลิปแรกนะครับ คลิปแรกเพิ่นให้มามันจะเป็นแบบว่า เป็นตัว ตัวเลขโชคเป็นตัวเลขแนวทางนะครับ ที่มีเลขปักหลักแล้วก็เลขตัวประกบ นะครับ แต่ว่าในคลิปนี้ โค้งสุดท้ายนะครับเพิ่นให้มาใหม่ นะครับเพิ่นว่ามันสิหลาย เอฟ ซี สิสับสนนะครับ เพิ่นก็เลยอยากให้เป็น โค้งสุดท้าย เน้นให้นะครับ เป็นการเน้นให้ เอาเน้นๆหางเดียวเพิ่นว่ามันจะค่อยบ่หลาย เอาเอาหลายคู่มันก็ออก คู่เดียวคือเก่าเพิ่นก็เลยมาเน้นให้นะครับ โดยเพิ่นให้สามตัวบนนี่ก็ เพิ่นก็ให้อยู่หางเดียว นะครับ แล้วก็ สองตัวล่างนะครับเพิ่นก็ให้มาอยู่ สองคู่ คือฟันคู่หนึ่งกันคู่หนึ่ง นะครับ ฟันคู่หนึ่งกันคู่หนึ่ง เดี๋ยวพอเฮงกันสิพาพี่น้องท่านผู้ชมนะครับผมมาเบิ่งนะครับแนวทางของเพิ่น มื้อนี้ ฝนบ่ตกนะครับตอนเช้าก็เลยใครแน่นะครับ ได้อัดคลิป นำแนวทาง เอามานำเสนอพี่น้องได้เห็นได้เบิ่งได้ชมกันได้ ถ้าแม่นปกติแล้วก็สิ ฝนตกนะครับยามเช้ากับยามแลงแต่ว่าบรรยากาศมื้อนี้ทันได้ตกนะครับ ก็มีฟ้าหลัวอยู่นะครับฟ้าครึ้มฟ้าหลัวอยู่แต่ก็บ่ทันได้ตกนะครับ ก็ฝากพี่น้องนะครับท่านผู้ชมนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมทางทางช่องข่าวไทบ้านนะครับ ฝากกดติดตามนะครับเด้อเด้อครับเด้อเอามื้อนี้เป็นหยังคือเว้าติดติดขัดขัดนะครับ ฝากกดติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมกด กระดิ่งแจ้งเตือนไว้พร้อมนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ก็มีหลายท่านโทรเข้ามาว่า ตัวเลขเด็ดๆอาจารย์ดังๆที่เพิ่นเข้าประจำ พยายามเอาลงให้หลายๆแน่เพราะว่า บางเทื่อก็บ่เห็นคลิปนะครับคลิปบ่เด้งเตือนพอเห็นก็ กันลงมามันก็สิซ้ำกันหลายเทื่อนะครับพอเห็นก็พยายามเอามาอธิบายบางเทื่อก็อธิบายในไลฟ์สด นะครับ ช่วง สี่ห้า มื้อมานี่ไลฟ์สดไลฟ์บ่ได้นะครับทางช่องหลักเพราะว่าฝนตกฟ้าฮ้องพอเห็นก็บ่กล้าไลฟ์ ก็เลย รอจังหวะอยู่นะครับให้พี่น้องท่านผู้ชม ตามเบิ่งนะครับทั้งสองช่องนี่แหละนะครับทั้งข่าว ไทบ้านแล้วก็ ช่องหลักเฮงนุ่งเรื่องห้าเก้า Channel นะครับอันนั้นเป็นช่องหลัก ทางนี้เป็นช่องสำรองนะครับ พอเฮงเนี่ยพยายามสิขึ้น ให้เห็น ทุกช่อง นะครับ เอาแนวทางทุก อาจารย์ มาอัปโหลดให้เห็นนะครับ สำหรับของพ่อสนธยานะครับ ชัดเจนบ่ครับ พ่อเฮงถอยไปอีกใกล้ๆไฟนะครับ พ่อสนธยา โค้งสุดท้ายนะครับงวดวันที่หนึ่งกันยายน หกแปดนะครับ เพื่อนให้ สี่ห้าเก้าหางเดียวบนนะครับล่างให้ ศูนย์ห้าและก็ศูนย์สี่ เป็นแนวทางโค้งสุดท้ายของพ่อสนธยานะครับ เพิ่นว่าเพิ่นบ่ย่านนี่เพิ่นว่าเพิ่นบ่ย่านใน บ่ย่านสัญจรเพิ่นว่า นะครับ เพิ่นว่าสัญจรกับบ่ย่านเพิ่นว่า เดี๋ยวมาฟัง บางช่วงบางตอนนะครับที่เพิ่นคุยกับพ่อเฮง มาฟังเบิ่งนะครับบางช่วงบางตอนที่เพิ่นคุยกับพ่อเฮงเบิ่งนะครับว่าเพิ่นว่าจังใดครับ
ครับมาแนวตั้ง
อ่าสูตรแนวตั้งนี่สิบนนี่พ่อให้มาหางเดียวสี่ห้าเก้า แล้วก็
ครับผมแล้วไปซื้อลอตเตอรี่ เขามาขายอยู่บ้านครับพ่อเขามาผมก็เลยได้อยู่
ครับ ล่างกับศูนย์ห้ากับศูนย์สี่
สามใบ
อืม
บางทีมัน เอาจนแนวนอนสูงไห้ลงห้องเนาะ
ครับปัญญาแนวตั้ง
มาเรียวแนวตั้ง
อืม
ไม่หยอดมันหัวนี่โอ้ยแก้งวดกูละแก้งวดมาเข่าสามเข้าสองกูละผม มาอะไรบางตอนนั้นผมก็ย้อนถึงปีมันก็ออกไปแล้วตั้งนะผมก็เลย
ครับ
เขาคงจะเก็บไว้เลย
โอ้ยธรรมดาเพราะเขาก็ต้องปรับ ปรับสภาพ
ครับ
ครับปรับตามสภาพ
งวดนี้เรียกออกวันจันทร์ทำไหม
อืม
นี่นี่เก้า นี่หรอก ที่ผมจับ มาลงคงจะใช่อ่ะ เอาแค่นี้นะลูกนี้
ครับผมครับ ที่มันมาเนาะพ่อ
ผมถ่ายมันชัดนะ เพราะฉะนั้นผมก็ ว่าพ่อย่านเนี่ยสัญจรผมพ่อย่าน ผมท้าไว้ว่าผมพ่อย่าน เด็กที่ทุกคนก็ใส่พิจารณาญาณเบิ่งเด้อ
ครับ
ข้อนี้ซื้ออะไร กันซื้อ แล้วแต่จะชี้ซื้อเท่าไหร่
ครับนี่ก็ เป็นคำยืนยันนะครับ ของพ่อสนธยานะครับ เพิ่นว่าเพิ่นบ่หวั่นดอกอ่าแม่นติเป็นสัญจรจังใดเพิ่นก็บ่หวั่นนะครับ เพราะว่างวดนี้เพิ่นได้คักแล้วเพิ่นว่านะครับ แนวทางของเพิ่น โค้งสุดท้ายหนึ่งกันยาหกแปดนะครับ บนสี่ห้าเก้าเม็ดเดียว ล่างศูนย์ห้าและก็ศูนย์สี่นะครับ เป็นแนวทางของพ่อสนธยานะครับ พี่น้องท่านผู้ชมก็พิจารณาเบิ่งนะครับเด้อใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ให้ไว้เป็นแนวทางนะครับ ถูกบ่ถูกออกบ่ออกใช่บ่ใช่นะครับเราก็จะค่อยไปพิสูจน์กันนะครับ ในวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อย หกสิบแปด นำกันนะครับ แต่ว่างวดที่ผ่านมาของพ่อสนธยาเพิ่นเข้านะครับ เข้า หกห้าหกสามนะเพิ่นได้เลยนะครับ งวดนี้เป็นจังใดจังมาเบิ่งกันนะครับ มาพิสูจน์กัน นะครับ ก็ฝากติดตามเพิ่นนำ เพราะว่า มันก็บ่แน่นะครับ บางเทื่อบางที ตัวเลขกระแสนะครับ ก็เป็นได้แค่เพียงกระแส คืองวดที่ผ่านมานะแปดห้าบ่ออกเด้อครับนะครับ ตัวใดที่เป็นกระแสคักๆเนี่ย มันก็ มักจะลบนะครับ คนเฮามันบ่รวยพร้อมกันนะครับ พี่น้องท่องไว้เลยนะครับ คนเฮามันบ่รวยพร้อมกัน ตัวใดที่เป็นกระแสก็คือเป็นกระแส ซากันมาเขาเจ้าถือมาสามงวด หรือว่าสองงวดซ้อนสามงวดซ้อนงวดที่สี่เฮาไปลุยตามกระแส บางเทื่อมันก็ผิดพลาดไปนะครับ คนเฮามันบ่ฮู้ว่า มันจะออกตัวใดมาตัวใด คนเฮาเบิ่งล่วงหน้าบ่ได้ฮู้ล่วงหน้าบ่ได้นะครับ ก็มีแต่เอาปัจจุบันนี่ล่ะเป็นเกณฑ์นะครับ เอาความเป็นอยู่ของเจ้าของนะครับ อ่า โชคลาภเป็นเรื่องของแต่ละท่านแต่ละบุคคลนะครับ มันแข่งกันบ่ได้ คันเฮาสิโชคดีเฮาซื้อตัวใดก็ถูกนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากแนวทางของพ่อสนธยาไว้นำได้เด้อครับเด้อ หาเทียมีบุญต่อกัน นะครับ โค้งสุดท้ายในงวดนี้สี่ห้าเก้า บน ส่วนล่างศูนย์ห้ากับศูนย์สี่ นะครับ ฝากพิจารณาเบิงใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับคันพี่น้องบ่มักกะเอาก็เก็บไว้เป็นสถิตินะครับเก็บข้อมูลเอาไว้ ไว้ถ้าเปรียบเทียบนะครับ ส่วนมากนี่ พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องข่าว ไทบ้านเพิ่นก็สิเก็บไว้เป็นข้อมูล นำกับนี้นะครับ สำหรับ เอฟ ซี ใหม่ที่เขามาติดตามท่านได้กดไลค์กดแชร์ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยครับเด้อ แล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพราะว่าท่านสิได้รับการแจ้งเตือนทุกครั้งที่พ่อเฮงได้อัปโหลดคลิปลงไปนะครับ สำหรับมื้อนี้ งวดนี้ขอให้พี่น้องท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีครับแนวทางของพ่อสนธยานำกันทุกท่านทุกคนนะครับ สวัสดีครับ